ครับผมก็ เดี๋ยวเราขยับเข้ามาดู ชุดกระบอกดัมไฮดรอลิก ตอนนี้เป็นของ เอ พี เค ก็คืออาจารย์ไก่ของอาจารย์ไก่ สร้างขึ้นมานะครับ ตัวขาตั๊กแตนนี้ เป็นสแตนเลสนะครับ เอามาทำสีก็คือทำสีมาจากมาจากโรงงานจากจาก เอาเรียกว่าเป็นศูนย์เลยแล้วกันนะครับเอาทำสีมาจากตรงนั้นเลยก็คือเป็นสีนี้เลย นะครับ เป็นสีมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ทำสี เข้าไป ความหนา ของของตัวนี้นะครับ ก็ประมาณสักสามมิล สามมิลนะครับ อันนี้สามมิล นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักสี่มิล นะครับ ตัวขายก กระบอก นี่เป็นกระบอกไฮดรอลิก เหมือนของจริงเลยนะครับ เป็นท่อน้ำมัน ตัวนี้นะครับเราดัดท่อได้สวยนะครับ ดัดท่อได้สวยสมจริงมากนะครับ เป็นน้ำมัน ตัวไหลกลับ ตัวดันอยู่ข้างล่างนะครับ น้ำมันจะปั่นมอเตอร์ปั๊มปั่นมาปุ๊บเข้าตัวนี้จะเป็นดันกระบอกขึ้น พอมันสุด พอมันสุดนะครับ น้ำมันมันก็จะ ดันสุดปุ๊บน้ำมันมันก็จะไหลกลับนั้นถ้ามันเกิน limit ตรงนี้นะครับ limit ตรงนี้ก็คือน้ำมันตัวไหลกลับก็จะไหลกลับเอง อัตโนมัติก็จะมีวาล์ว ตัวควบคุมการ ยกขึ้นยกลง แล้วก็ใช้ servo เป็นตัวบิดเปิดวาล์วเปิดปิดวาล์ว นะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ล็อกฝาท้ายปากนกแก้วนะครับ พอเราเอาดัมลงมาปุ๊บ ตัว สปริงตัวนี้นะครับ ตัวล็อกฝาท้าย นะครับ ก็จะมาลงตรงนี้ ก็จะ ไหลลงตรงนี้ปุ๊บ อ่าก็คือฝาท้ายก็จะล็อก เลยแบบอัตโนมัตินะครับ ก็เรียกอัตโนมัติเลยก็ได้นะครับ ก็คือจะมาลงตรงนี้นะครับ ส่วนแคสซี ตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับแคสซีไม้ด้านบนด้านล่างเป็นเหล็กสองชั้นแคสซีสองชั้นนะครับ เหมือนกับรถจริงเลย เป็นแหนบเป็นแหนบอ่าสแตนเลสนะครับ ในนี่คือช่วงล่าง อ ของเขานะครับของ เจ้า isuzu สามหกศูนย์คันนี้ ตัวนี้ บังฝุ่นนี้ผมก็ทำขึ้นมาเอง เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวล็อกหัวเก๋ง นะครับ มาดูส่วน ตัวปั๊ม ที่ปั่นน้ำมันไฮดรอลิก ปั่นตัว ดันน้ำมันนะครับ อันนี้คือเป็นมอเตอร์หมุนได้นะครับ หมุนได้ เป็นตัว มอเตอร์ตัวปั่น ตัววาล์วเปิดมาปุ๊บ มอเตอร์ปั่นปุ๊บ วาล์วเปิด น้ำมันก็จะดึง ดันดันเข้า มาในสายมาเข้ากระบอก นี่ครับ เข้ากระบอกดัมตัวนี้ ก็ยกขึ้นยกลงได้ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ น้ำมันไฮดรอลิก ตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดฝาถังเติมน้ำมันนะถ้าไม่รั่วไม่ซึมก็ไม่เป็นไรนะครับใช้ได้ ยาวยาวนานครับยาวนานเลย ยาวนานเลยทีเดียวครับ ถ้าไม่ไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมหรือไม่อะไรนะครับใช้ใช้กันยาวๆเลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนมันหรอก เพราะว่ารถเราไม่ใช่ ไม่ใช่รถของของจริงของแท้ที่จะได้ใช้งานทุกวัน ทั้งวันขนาดนั้นนะครับใช้ไปเลยสิบปีถ้าไม่แตกไม่อะไร ก็เล่นไปได้ครับไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไป ไอ้นี่มัน ถ้าไม่รั่วมันก็คือไม่ไปไหนก็เหมือนน้ำยาแอร์ครับ ไม่รั่วมันก็ไม่ไปไหนครับ นานจนจนลืม จนลืมถึงจะได้เติม แต่กับผมว่ามันก็ไม่ได้เติมหรอกเพราะว่า มันก็ไม่ไปไหนมันก็อยู่ในนี้แต่น้ำมันมันจะเก่าปีเก่าอะไรไปหน่อยแต่มันก็ไม่เป็นไรครับไม่ใช่รถ จริงไม่ใช่รถใหญ่ นะครับไม่ได้ใช้งานตลอดทั้งวันขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นตัว ล็อกกระบะ ก็คือเหมือนรถจริงเลย พอลงมาปุ๊บจะเป็นฟันปลาแบบนี้ เห็นไหมรถจริง พอลงมาปุ๊บ ฟันปลามันก็จะมา ลงประกบกันตรงนี้ ประกบกันตรงนี้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวล็อกกระบะ กันกันกระบะ เลื่อนซ้ายขวาอะไรประมาณนั้น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นล็อกเอ่อ แคสซีบนนะครับมันจะเข้าล็อกพอดีกระบะก็จะไม่ไม่เคลื่อนไม่ขยับไปไหน นะครับ ในส่วนของ สติกเกอร์ตอนนี้ผมก็เอามาแปะเองแล้วก็มาตัดเข้ารูปเข้าทรงอะไรมันเองนะครับตามความชอบของผมเองครับเหมือนเหมือนเหมือนกัน นะครับในส่วนตัวนี้ อ่ะอันนี้ก็คือ ระบบ ดัมระบบ ยกดัมของเจ้ารถคันนี้ นะครับน้ำหนัก น้ำหนักที่สามารถยกได้ น่าจะได้สักประมาณสามสิบกิโลได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราใส่ดินเต็มกระบะดัมไปเนี่ย ใส่ดินเต็มกระบะดัมเต็มกล่องที่เรียกว่าเต็มกล่องนะภาษา รถสิบล้อเขาเรียกกัน ก็ยกได้นะครับแต่มันก็ไม่ถึงสามสิบกิโลหรอก พูดถึงนะครับ ก็เต็มกล่องนี้ประมาณ เกือบๆแหละแต่ก็ไม่ถึงสามสิบกิโลยกได้สบายครับ ยกขึ้นสบายเลย นะครับเด็กอายุ สัก เจ็ดแปดขวบเนี่ยขึ้นนั่ง ได้เลยนะ นั่งแล้วก็ สามารถบังคับรถ วิ่งไปข้างหน้าได้เลย นั่งได้สบายนะถ้าถ้าความกว้างความใหญ่มัน มันมันมันใหญ่พอที่จะนั่งได้นะครับแต่ มันก็ ไม่ควรที่จะนั่งหรอกเพราะว่ามันนั่ง ยากลำบากนะครับเพราะว่า ตัวเด็กตัวคนก็น่าจะใหญ่กว่ารถอยู่ ก็นี่ก็คือ ในส่วนของ ชุดดัมชุดยกดัมนะครับ นี่นะครับ เป็นขาตั๊กแตนเป็นระบบไฮดรอลิกเดินท่อมาอย่างดี นะครับเป็นสาย ทนความร้อนสายแข็ง เป็นตัวทนความร้อน ร้อนนะครับถ้าเราเล่นสมมุติว่าเราเล่นมีเวลาเล่นทั้งวันยกไปยกมานะครับน้ำมันก็จะมีความร้อน เหมือนของจริงนะครับ ก็จะมีความร้อนร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสายกันความร้อน อันนี้ก็ร้อนเวลาเรายกบ่อยๆเล่นทั้งวันดัมบ่อยๆเนี่ย ร้อนนะครับ อันนี้ก็คือ เจ้าสามหกศูนย์ผมมา ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับตามความชอบ ของผมนะครับ นี่นะครับ หลายท่านก็อาจจะได้ดูคลิปแล้วแหละ แรกๆนะครับที่ผมลงคลิปลงอะไรไว้นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับผู้ที่ติดตามนะครับ ก็จะเคยเห็นนั่นแหละ นะครับ ในคลิปนี้ ผมมารีวิวแบบเรียลไทม์เลย นะครับน่าจะประมาณ สิบยี่สิบ นาที นะครับยี่สิบ นาทีได้นะครับ ยี่สิบ นาทียี่สิบ กว่านาทีนะครับมารีวิวให้ดู แบบเรียลไทม์กันเลยก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะเอา ตัวฮีโน่ รุ่นเก่า ฮีโน่ เค ที หรือที่ ถ้าคนรุ่นเก่าจะรู้กันว่า เป็นเจ้าหน้าลิง ฮีโน่ เค ที กระบะไม้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับ เจ้าสามหกศูนย์คันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ที่ติดตามช่อง ทาง YouTube ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ค่อยมา รีวิวเจ้ากระบะไม้กันต่อนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่กด ไลค์กดแชร์นะครับขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับท่าน ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็คือ วันนี้ก็จะมารีวิว เจ้าสามหกศูนย์นี้ให้ดู นะครับว่ามันใหญ่ กว้างใหญ่ยาวขนาดไหนนะครับบางบางคนดูแต่ในคลิปเออเป็นรถคันเล็กๆนะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่เล็กนะครับ ใหญ่อยู่นะความยาวตั้งหกสิบเซนสูงตั้งเกือบยี่สิบนะครับ น้ำหนักก็สิบกว่ากิโลคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เดี๋ยวฝากติดตาม กัน คลิปหน้านะครับ คลิปต่อๆไปนะครับฝาก กดติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณครับผม